Thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unique Biker อ่าวันนี้เราก็มีทริปเล็กๆนะครับ ไปนาทับนะครับผม โดยทีมงานช่างเฟิร์สผู้ชำนาญการ ครับผมวันนี้ก็มี พี ซี เอ็กซ์ Smash ชาลี เรียบร้อยครับดีมแล้วก็น้องเถิกนะใช่ไหมเฟิร์ส
จ่ายกับที่ก็ได้
<laughs>
ก็เป็นทีมงานน้ำมันม่วงนะครับผมก็น้ำมันม่วง
ทีมงานน้ำมันม่วงครับ นี่สแมัชครับสแมัชสัมภาษณ์หน่อยครับเป็นไงครับขี้แตกเมื่อกี้ <laughs> นี่ครับก็ประมาณนี้ครับวันนี้รถออกทริปไปนั่งเล่นที่นาทับครับผม นี่ก็รถประมาณนี้ครับที่จะไปทริปกันก็เดี๋ยวไปดูตอนขับกันเลยครับผมไป
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning.
เอาไปไหนมาแล้ว
A few moments later.
ตอนนี้กำลังวนกลับนะ <laughs> พอดีรถ น้องมีปัญหานิดหน่อยเบรกล็อกนะเบรกหลังล็อกรู้สึก เออรถรถรถ <laughs> ไม่รู้อยู่แถวไหนนะเดี๋ยว มันบอกว่าอยู่แถว เอ่อยูเทิร์นไฟแดงตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกัน สแมัชอีกแล้วเหรอ
เอามาเดินไปเลย
อ่าแก้เรียบร้อยแล้วเจอร้านพอดีเลย ทำไมอีกแล้ว เนี่ยสมาชิกที่มาวันนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวแวะปั๊มก่อนนะจ๊ะ โอ้สเมัอีกแล้ว เป็นอะไรครับรถเป็นอะไร <laughs> ว่าแล้วยืนรออยู่พักนึงเมื่อกี้นะ
โอ้ท่อกูติดบ้านต่อวะเนี่ย
อ้าวรถช่างเป็นอะไรอีกแล้ว อะไรครับเนี่ย
ท่อขาด ขาดไม่ใช่ขาดอยู่นานแล้วแหละแต่ มันกำลังจะไป จบทริปนี้เดี๋ยวทำท่อใหม่ โอเคพักที่ร่มก่อน
เดี๋ยวพักก่อน
A few moments later.
ไปครับโอเคไปกันต่อเลย แม่ น้องดีมน้องดีม ใครอยากเห็นรีวิวคันนี้บ้างเดี๋ยวผมรีวิวให้ <laughs> อ๋อ ไม่มีใครเล่นนะทริปนี้ <laughs> ไม่มีเพื่อนเล่นนะ อ๋อไปแล้วน้องดีมน้องดีม เออสแมัชสแมัช น่าจะถึงแล้ว เป็นที่ที่นายเฟิร์สมาตกปลารู้สึก ขูดหรือเปล่า เออ ไหลไปนะจ๊ะไหลไปไหลไป มันขับวิบาก <laughs> เออมาขับวิบากหรือเปล่า <laughs> ชีพหายแล้ว <laughs> อะไรครับเนี่ย <laughs> โหดจังวะ ถึงแล้ว เออ โอ้ย กว่าจะเข้ามาได้
เข้าธุรกันดารนิดนึงเฮ้ยได้สิ
ฮะ
การเข้าธุรกันดารนะ
สุดยอดเลยฮะ ล้างรถทำไม
โต๊ะดังเหรอ ไม่ยอมดับเนี่ย
<laughs>
เอามาเล่นเอง โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมนะ
อ่าถึงแล้วครับผม วิวสวยมากเลย โอเคครับก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็ขับรถเล่นเรื่อยๆ <laughs> ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และสั่นกระดิ่งให้ด้วยครับผมวันหน้าจะไปทำอะไรก็อย่าลืมจำชมกันด้วย ส่วนวันนี้ผมกับทีมงานช่างเฟิร์สก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
My God.